เทอร์โบนี่ทำหน้าที่แปรผันอากาศ
อ๋อครับ
ที่เป็นไอดีกับไอเสีย
ไงเนาะ
อ๋อ
ในรูปของอากาศเนี่ย เปลี่ยนเป็นจากไอดีเป็นไอจากไอเสียเป็นไอดี
อ่า
แล้วส่งเข้าไปในห้องเครื่อง
ครับ
ใส่แม็กดำกับไว้งาม
ทำให้กระบวนการเผาไหม้นี่กลับมาใช้ได้อีก
มันกลับมาใช้ได้อีก
นะครับเพราะว่า ในการติดของเครื่องยนต์ประกอบด้วย1เชื้อเพลิง
อ๋อ
2 อากาศนะครับ 3 ไฟนะครับ3อย่างนี้ต้องผสมผสานกัน
อ๋อ ก็จะทำให้เครื่องมันแรงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับเพิ่ม
โอ้เผาไหม้หมดจดแล้วก็
โอกาส จากการทดลองทางวิทยาศาสตร์
เครื่องมันรู้สึก เครื่องมันก็จะสะอาด
เราจุดเทียนแล้วเราเอาแก้วคว่ำลงไปปรากฏว่าเทียนดับใช่ไหมครับเพราะว่าเนื่องจากขาดออกซิเจนนะครับฉะนั้นแล้วอากาศออกซิเจนนั้นมีผล
เออใช่ ใช่ใช่ อืม
กับการติดของเครื่องยนต์
ตัวนี้ก็จะทำให้เครื่องมันสะอาดแล้วก็ทำให้เครื่องนั้นเผาไหม้ได้เร็ว
นะครับ ครับ ครับ
นะฮะ
ทีนี้ใน
แล้วยืด
ประโยชน์อันที่สอง เราถอดมังกรโบกนี้ออก
เออ
แล้วเอาเครื่องสูบน้ำใส่เข้าไปท่อพญานาค
ใช่
สามารถปั่นน้ำเข้านาได้สบายๆเลยครับ
โอ้มันได้ทั้งสองระบบเลย
ครับผม ครับใช่ครับ
เออได้ประโยชน์ด้วย
ครับ
แต่ว่า
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับวันไหนที่เราไม่พร้อมเนี่ยเราไปวัดก็ถอดออกเอาเป็น
เออ ทำยังไงครับ
ใส่แนวกินใส่บาตรนะครับ
โอ้ได้เลยครับ
ได้ครับผม
โอ้ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ครับ
โอ้ต่อไประวังให้ดีนะครับเดี๋ยวมันหาย <laughs> อาจจะเป็นจานข้าวของใครก็ได้นะครับ
ครับ ครับ ส่วนอันนี้นะครับนะ
โอ
ครับพัดล้มตัวนี้ถ้ารถปกติจะต้องเนิร์ดครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่าไปหมุนติ้วแล้วหันจั่นอะไรไม่ได้นะครับ
เอา เป็นยังไงทำไมเป็นไงนะ
มันต้องเนิร์ดครับ
อ๋อ
นี่คือรถปกติถ้าท่านไปซื้อรถมือสองเนี่ยมาดูพัดลม
อ่า
เครื่อง
ครับ
นะครับถ้ามันเราเอามือหมุนอย่างเงี้ยถ้ามันหันจั่นแสดงว่า
อ๋อ มัน
รถไม่ปกติครับ
ไม่ปกติแล้ว
ครับตัวนี้คือตัวจะได้
อ๋อมันต้องฝืดๆใช่ไหม
ครับ
อ๋อมันจะเกี่ยวกับลูก
ตอนนี้เรา มาดูทางนี้นะครับ
มันจะเกี่ยวกับฟันเฟืองอะไรหรือเปล่าตรงนี้
ตราของรถ
อ๋อมันเกี่ยวกับ
ยี่ห้อมิตซูบิชินั้น
อ่า
เลียนแบบดัดแปลงมาจาก
โอ้รู้ด้วย
ไพ่ข้าวหลามตัดนะครับดูดีๆนะครับ
โอ้ ขนาดนั้นเดียวโอ้
นะครับไพ่ข้าวหลามตัดครับผม
มืออาชีพนะครับ โอ้แฟนพันธุ์แท้ของ
นี่ได้เชิญท่านได้ยืนด้านหน้าเพื่อเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรถยี่ห้อของเราเดี๋ยวเอาตังค์มาให้นะครับ
ครับ ครับ
ใส่เสียแล้วก็ใส่คือ
นะนี่คือพนักงานของเรานะครับ
อาเซียวเว้ย
ครับ
วันนี้ขออนุญาตนำเสนอนะครับสินค้าตัวใหม่ก็คือ ยี่ห้อ
กศนนะครับ การเรียนรู้นอกห้องเรียนครับ
จบ
เออ
คือถ้ารถรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าลักษณะ
เออ
ร่างกายแบบนี้นะครับ
เออ
ทางที่ดีก็คือเวลาเปิดฝากระโปรงมันเปิดยากเราต้องแถมตังมาให้ด้วยนะครับ
โอ้ตังครับตัง
มันเปิดไม่ถึงนะครับแถมตังให้ด้วยนะครับ
ตังครับ
ผมก็จะยิงยี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ
ครับ ครับ ขึ้นตังครับขึ้นตัง
ไม่ได้ยกย้อยนะท่าน
ครับ
ยิงเยี่ยนี่เหรอ
โอ้ตัง
ปกติผมก็ทำอย่างนี้อยู่นะครับแล้วรถสูง
ลองสาธิตการปิดกับฝากระโปรงที่ถูกต้องนะครับ
นะครับ ผมก็จะทำท่าไปอย่างนี้นะครับแต่ที่จริงแล้วยิงยี้ขึ้นหลายเติบ
อันนี้เรามาดูแบตเตอรี่นะครับ
ไม่ออกครับ
โอ้อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
แบตเตอรี่นี้ไอ้
ว้าย
ถูกมือผม
บอกผมสิ
แบตเตอรี่นะครับสังเกตที่รถ
3K เปล่าครับ
ทุกที่นะครับเป็นของมิตซูหมดแต่ว่าแบตเตอรี่นั้นเป็นของ
โอ้ มิตาชิโอ
ฮิตาชินะครับ
้
อันไอ้เดียวกัน
ไอ้น้องกัน
รถตระกูลนี้ ผลิตที่เมืองนอก
ครับ
ก็คือประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าประกอบในไทยนะครับ
อ๋อ
สังเกตว่าภาษาญี่ปุ่นจะมี
ตัวนี้
สระอิสระอะนะครับ
โอ้ฮิฮิอย่างนี้ใช่ไหม
ฮิฮะฮิฮะฮิฮะอย่างนี้นะครับ
ฮิฮะฮิฮะใช่ไหม
เช่น นะ
โอ้
อย่างรถยี่ห้อ
ฮะฮิฮิ
ฮอนด้าเนี่ยเวลาวิ่งมันจะออกเสียงอย่างนี้ครับฮอนด้า
มิตซูมันจะออกได้ไงครับ
นะครับ
มิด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 เลยเนี่ย
เหมือนซูซูกิครับ ซู ซูกิ นะครับนี่คือ
และอีซูซูล่ะครับอีซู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 
มันยี่ห้ออะไร
อะ
ที่มันออกเสียงอีเยะอีเยะ
เคยเห็นฮาร์เลย์ไหมครับฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์
เวลาสตาร์ทฮาร์เลย์
ยี่ห้อมิยาบิ
ฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์เลยเลยเดวิสัน
อ๋อ
โอ้
โอ้ครับ เสียงมันน่าจะไปไม่ได้นะครับ
ครั้งแรกของการเดินทางผมอยากจะให้ไปที่ห้วยอ้อนะครับรถรุ่นนี้ นะหรือไม่ก็อภัสรา
อ๋อ ไปให้น้องๆได้นั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นการเจิมมันจะได้หมานนะครับโอ้หมานนะ
เพราะว่า คือรถเราไม่มีทะเบียน รถเราไม่มีทะเบียนเราไม่ควรจอดห่างจากลำโขงนะครับต้องดูดีๆด้วย
ผมรู้สึกว่า
อันตรายนะฮะ
เราขี่เข้าไปเนี่ย
ต่อไปครับ
ปุ๊บครับ
แผงกันชนด้านหน้านี้
มันจะเรียก
ผมท้าให้คุณไปชนกับ
ฝูงชนได้ดีทีเดียวนะ
รุ่นไหนก็ได้ครับผมเชื่อเลยว่าหม้อน้ำพังยับแน่นอน รถรุ่นเก่านะครับ
เอ๊ะ มันรู้สึกว่าจะไม่แข็งแรงนะ
หม้อน้ำพังเละครับด้านหน้าจะเป็นแผงแอร์ครับแผง
เนี่ย
ไปเล่นเลยได้เล่นโดนเลยได้เล่นเลย
แอร์
มันรู้สึกว่ามันจะไม่แข็งแรง
ประมาณไหนเช่าไทยไปเลยแหละ
ลองเอาค้อนมาทุบดู
ค้อนมาทุบ
ค้อนเลยวะ
ปุ๊บถ้ามันหักว่าของปลอมเขาเอาปลอมมาใส่ให้เราของไม่ดีเก็บเนี่ย
ครับ
เอาลองสักหน่อยไหม
ที่เราพูดมาทั้งหมดแล้วรถรุ่นนี้ใช้ไม่ได้เลยท่าน ต้องประท้วงบริษัทครับด้วยการใช้ค้อนทุบนะฮะ
มันของแท้หรือของปลอมเราจะได้รู้เลย
โอ้ใช่วะ
เดี๋ยว
ทำไม
แล้วลบไปลบไป
ไม้มันเบาไม้มันเบาต้องเอาเหล็กต้องเอาเหล็ก
ไม่มันบอก เหล็กเลยเหรอ
อันนี้ก็ได้ครับ
เอามา เราจะได้รู้ว่า
อันนี้ถนัดมือดีครับ
เดี๋ยวเราเคาะหัวท่านก่อนนะ
อย่าว่ากูนะ
โอ้
ลองดูเฉยๆ
นี่คืออันนี้คือครูบัตรตำซะตำซะ
เฮ้ย
อย่าว่ากันนะ
ดูดิของแท้เขาตกไม่แตกมันไม่แตกแล้วนั่นแต่มันหักไปเฉยๆไหลมันหักไป
ไปกินข้าวเถอะครับเนาะ นะครับเนาะ
นี่คือน้ำยาหล่อเย็น
เนี่ยครับหล่อครับหล่อเป็นยังไงครับ
นี่น้ำยาหล่อ เย็น